ตัวเรา ลองลองไอ้เรื่องลองบ่ต้องไปทาอุบผักกวาดนะดอก เอาเหล็กออกน้ำเออ เอาเหล็กลงเอาเหล็กลงเถื่อลงไปหันผู้เฒ่ามันบ่แน่บ่คือผู้หนุ่มเลย ว่าสิเฮ็ดเขาเซ่ดิโอ้ยมักส่งผมนะเด้ เออดังเขยใช่ใช่ไหม เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเป็นศิลปะศิลปินไป
มือแดงไงมือ
นี่เรามวยคาเบิ่งถือมันเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่เตี้ยแล้วเห็นปูสีในช่วงนี้แล้วอยากเนี่ยผู้ใหญ่เตี้ย มันอยากสิบ่ได้ตีปูสีได้ตีละข้างท้องพี่เด้ ผู้ภาคเพียง พร้อม บอดยทาลิงอุ้มแตงกรรมการเห็นเบื้องละแป้งแงงยันเมื่อยก่อนแยกออกมาใหม่นี่
เจ้าอย่าลืมเข้าเด้อ
พยุงชาติกับจ้อนสูงขึ้นเล็กน้อยอ้า มักหุ่นได้หน่อย หุ่นนี่เจ้เล็กเมืองอำนาจนี่มากหลายครับหุ่นคือพยุงชาตินี่ หุ่นสูงสูงเงาเงาบักคนรอมอย่ามาเว้าเล่าว่า วันสูงสูงเงาเงาเราเล่งไว้ เอ้ยเบิ่งปีกเบิ่งโหนกเล่าเจ้เล็กไงแล้วสว่างได้ข้างไหมพยุงชาติแม่ ถือใจครับขวัญใจเจ้เล็กล่ะพอดี โอ้ตาข้วยเถ่าตัวนี่พ่อใหญ่ปูสีนี่แม่คุณหมอตาแล้วเลิกแต่ทรงผมคือคนนอกนี่เด้ ทรงผมแม่ ทรงผมคือคนจีนนี่เนาะ อย่ามันม่วนมาทางหนามันแง่ตาเขาเตะเอาเด้ นั่นนั่นว่าละตัว ยายไปผมปิวมาทางหนาได้ปูสี ถือกันแล้วเว้ยถ้วยเอาแล้วพี่น้องผู้ใดถ้วยคิวคู่นี่ มุมน้ำเงินแท่งนี่ เมื่อนั้นเรามีเป็นหมื่นกูเด้อนี่มุมน้ำเงิน ถ้าบ่เปลี่ยนรัฐบาลใหม่บ่ได้ไปรับยาเบาหวานนี่เมื่อนี่ถึงเงินแน่นอนคู่นี่ อาจจะหมื่นห้าหมื่นหกนะครับ ต้องไฟบ่ผ่านเมื่อนี่ พยุงศาสตร์ทีมงานหัวเสยบ่คิดว่าสิล่วงสิตัวบ่คิดว่าสิออก กรรมการก็อย่าไปจับแห้งเด้อมวยรุ่นนี่เด้อแข็งแรงครับเนี่ย เพื่อเขาลงลงดูเสียบลงมายากอีกเด้ ค่อยๆจับด้วยรุ่นนี่เจ็ดสิบกว่าไป สั่งเสียง เหมือนบ่ครับ ว่างไว้สักก่อนจะเชื่อมาหายเด้อตอนนี้มันมีแล้ว ทีมงานเพชรบางให้ว่างไว้หมื่นสองให้ทีมงาน วันพีชรวบรวมมาอีกนะรวบรวมมาอีก ทีมงานวันพีชให้รวบรวมมาอีกทีมงาน ขาดแค่บาท เจ้าจะก่อน เขาจะพิจารณาเบิ่ง
เราย่านแล้วปูสีย่านแล้วเสียเข้าไป ย่างเข้าไป
ตัวนี้
ไปไกลๆไปเตะเตะ เตะ ก่อนที่เราย่างเข้ามาใส่
ฮะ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  ตัวยลาบปวมบ่ได้เลย
แล้วปูสีเมื่อยแล้ว แทงเลยแทงแทงแทง ย่างเข้าไปแม่สีน้ำเงินเข้าไป เข้าไปแม่ เข้าไปใกล้กันเลยเบื้องหน้าพร้อมพ่อใหญ่เข้าไป ย่างเข้าไปเลยพ่อใหญ่ เข้าไป ยังย่านย่านเข้าไปเลย ใกล้ๆพ่อใหญ่สีเข้าไปใกล้ เข้าไปพ่อใหญ่น้ำเงินเข้าไป
ทีมงานวันพีช ลงไต่เลยครับลงไต่เลยสบายใจไทยเฮาว่าเป็นหยังครับเอายึดหลักธรรมชาติไว้เออ มันสบายใจเพื่อทุกทาง
ไปเลยพ่อใหญ่ เข้าไปเข้าไปพ่อใหญ่น้ำเงินเข้าไปเลย ระวังหนาเด้อพ่อใหญ่เด้อ
หามาได้ยังไงครับคู่นี้ไม่ธรรมดาครับ หาอยากที่สิได้เบิ่งผู้สีตีผู้เงินบ่มีสิทธิ์เอาไปจัดนะครับ ผู้เงินเอาไปจัดบ่ได้มวยตัวนี้อนุรักษ์ไว้นะครับ
เข้าไปพ่อใหญ่เข้าไป เข้าไปเลย
ซ้อมดีครับเนี่ยโตมันดำเดี่ยมเลยวะ ว่ามันงูแมวเศร้า มุมน้ำเงินก็ซ้อมดีเบิ่งขึ้นโหนกพุ่นนะ ว่ามันก้างปลาผีสิงไว้มุมน้ำเงินก็ได้ ไอ้หนุ่มลงเตามุมแดงนี่ ว่ามันแล้วสอบดีไปได้แท้แล้วเอาทานลงเตาจนเหลื่อมครับ
ถอยออกมาก่อน แล้วไป
ว่าละตัวว่าละตัว เอาขอโทษกันครับ ผู้มีเดิมพันหลาย ในที่สองนะครับ โอ้ยเสียดายไปโปรเด็ไปเอายาเบาหวานมันแล้วกินคักตัวนี้ เดี๋ยวนึงหันแล้วมีหมื่นเตือนเนาะเดี๋ยวประกาศลงยุบบาทเลยไหม
โชคฤาษีแดงตามหารักน้ำเงินนะคะ
ยกต่อไปครับยกที่สอง
หมื่นแปดหมื่นเก้า
อ่าชวนกันแล้วครับเจ้าโชคฤาษี เดี๋ยวว่า จะใช้ความเหงาได้หรือเปล่า โอ้ โอ้ ยห่างกันครบครบแล้วพันพี่น้อง เอาอีหลีบ่เอาอีหลีบ่ เจ้ามาจากไหน เจ้าหูจักเขาบ่ นี่ละตามหารักละ โชคฤาษีนี่ฉายาขุนเข่าหนาเปื่อย ตียังไงก็แตก แต่ว่ามันบ่ให้แตก
เพิ่งยกสองเพิ่งยกสอง
อ่า โอ้ บ่ธรรมดาได้ตามหาหลัก โอ้ โอ้ โอ้เอาอีหลีบ่ ตีได้ตีเอาบ่ เอาก็ได้ โอ้ถูกครบครบ
ว่าไปภาคนี้มวยย้อนยุคกลับมาหลายเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ช่วงนี้นี่มวยย้อนยุคนี่มาเยอะนะแต่ว่าโซนแต่ละโซน
เจ้าที่ได้สองตามหารักเจ้าคนอยู่ไหน
ตามหายังตามหาเงินหมื่นแปดบ่ สิไปทางไหน
อ่าเจ้าไปใส่คอยไปน้ำละบาด
เกาะติดติดตาม
อย่าถอยคอยเสียแล้ว เอาก็ได้เอาเอาก็ได้สักบาท แถมบ่แถมบ่ โอ้ย โอ้ย เอามาดิเอาสักบาทดิ เอาตีเขาลูกโห กรรมการครบยกที่สอง ผ่านไป
ส่งตามหาละ
อ่า
ดูชมกันต่อ
บ่ต้องห่วงละห่วงติดแล้วห่วงติดแล้ว อ่า เอาก็ได้ เอาก็ได้ อารมณ์ดีทั้งสองฝ่ายแหละครับ ส่วนฤาษี จุกมาเนาะ เนาะโอ้ยอยู่ เริ่มสินักขึ้นแล้ว เอา ได้กระสอบหนึ่งเว้ย ศีรษะถึงได้ถึงศีรษะมันเหรอวะ มา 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 กันแล้วเอา กันแล้วเอา อ่า มายกสามยกสาม ที่ไปใส่รอด หมอที่ไปใส่รอดหมอ นี่ถึงแตกแล้วหมอ
เอา เอาจริงว่ะเอาจริงว่ะ
เอามาหัน
เอาแล้วบาน ตลาดหุ้นกำลังเฮ็ด
อ่า
มันม้วนละค่ะล่างก็ได้
ยังไม่ยังแน่นอนเลยจอย
ไม่แน่นอน
ทำแล้ว
มันไม่มีอะไรแน่
ต้องตีหอยมาต้องตีหอยมา
ไฟใหม่ว่าวันนี้ที่ว่า ไฟใหม่มาแล้ว
อ่า เอาเอาเอาเลยเอา อืม
เอา ใส่มาเลยใส่เลยละ
โชคฤาษี
บนเวทีนี่ลอยกล้วยอยู่แล้ว
อืม โชคฤาษี
หมดแปดหมดแปดยกสาม
หมด อ่า
นกรุ่นใหม่ไฟแรงต้องยกให้เขาละเชือกนี้
อ่า ยังไม่ยังเก่งถึงครับ นอกจากเข่าและแข้ง
ยกสี่
เอา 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 เอาเอาเอาเฮ็ดกันบ่ชัดเจนเอามันถือกันไว้
เอาให้ชัดๆเอาให้ชัดเจน
อ่า อ่า
ตามหาเงินหมื่นแปด โชคฤาษีแดงตามหาเงิน
ว่าไงว่าไง อ่า ครับ ทำแล้วทำไป เอาให้ชัดเจนเอาให้ชัดเจน นะครับยกสำคัญแล้วยกสี่ยกหกยกสอง นะ เพราะว่า ดูแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจทั้งคู่นะครับผมอ่า ไม่ได้ลงหอมลำบาก เอา ไปไหน ไปไหน เสียใจว่ามีภาคสองนะครูนี่อ่า อาจารย์ท้องถึงอะไรบอกครูนี้ยังไงก็ภาคสอง อ่า อ่า ครูนี่อาจจะไปเบิ่งภาคสองอยู่บ้านหนองเชียงม่องนะพี่น้องเด้อ หาไปภาคสองอยู่บ้านหนองเชียงม่องละ แข้งรู้จักออก เรื่องสองครับสองไฟด้วยเอาด้วย ที ติดตามได้นะครับนัดใหม่นะครับ สนุกเกมหน้า อ่ายกสุดท้าย ทำเลยครับทำได้ทำไป เอาครับเร็วครับ เราไม่ใช่กรรมการอย่าคิดว่าตัวเองชนะ เร็วครับทำได้ทำไปเลย เอาให้ชัดเจนเอาให้ชัดเจน เอาแต่แท้บูแท้ย่องไปที่อื่น นะครับ เอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงข้างล่างข้างล่าง น้องเลี้ยงน้องเลี้ยง ลูกเลี้ยงข้างล่างลูกเลี้ยง ยกสุดท้ายยกสุดท้าย ไม่ว่าผลจะออกมายังไง อ่า มีภาคสองแน่นอนที่บ้านหนองเชียงใหม่ ผู้ตัวสูงตามหารับ ตามหารับ มาดูท้องสองล่างมา ถูกใจพักได้ไหมครูเนี่ย ก็เจอกันใหม่ก็เจอกันใหม่ไม่ว่า ผลจะออกมายังไงนะครับผม ผลการแข่งขันครับ โชคฤาษีเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ อ่า อ่า อ่ามี น้ำตาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับเอออ่า ที่บ้านหนองเสียกองที่หนองเสียกองนะครับ
ต้องมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนแล้วนะครับ
ว่ายกหาของเขาเอง